ทุกคนตอนนี้จุออกมาข้างนอกด่วน เพราะว่าพอดีเจอรองเท้าหน้าหนาวของ TK เนาะจะต้องออกไปเอาด่วนเลย <laughs> เริ่มจะเข้าหน้าหนาวเนาะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ตอนนี้กำลังเดินทางไปเอารองเท้า TK ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่า ฉันไม่อยู่บ้านนะ ฉันเอาของวางไว้หน้าบ้าน แล้วเธอก็เอาตังค์ใส่ไว้ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราตกลงกันเรียบร้อย เพราะว่าคนฟินน่ะส่วนใหญ่นะ เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่คนฟินเขาจะเป็นอะไรที่แบบ คือมีความน่าเชื่อถือกันสูงมากนะ แต่เราก็ไม่ใช่คนฟินแต่แบบนางก็มีความให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู มีหลายเหตุการณ์มากอะที่แบบคนฟินน่ะเขาจะมีความเชื่อถือเชื่อใจกันสูงมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเอารองเท้า TK ก่อน ทุกคนจุมาถึงแล้ว แต่เดี๋ยวบ้านเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าบ้านหลัง ดี หลังนี้ C D คือหลังนี้ ใช่แล้วใช่แล้ว อยู่ตรงนั้นของ ตอนนี้จุกำลังเช็คของเพื่อนๆ คือแบบหนังดีมาก แต่คู่ใหญ่ <laughs> ของ TK แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาตังค์ใส่ไว้ในนี้ นี่นะ จูก็จะเอาตังค์ใส่ไว้ในนั้น เพื่อนๆ แล้วการซื้อขายก็เป็นไปได้ด้วยดี <laughs> เราซื้อขายคนเดียว แล้วก็กลับจ้ะได้ของแล้วกลับไปอยู่ด้วยกัน วันนี้อยากกินเนื้อติดกระดูกย่างค่ะ ก็เลยแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึง มาซื้อเนื้อติดกระดูกย่าง แวะแบบด่วนๆ จุอยากกินสิ่งนี้ย่างเพื่อนๆ ไอ้เนื้อที่มันเป็นแบบกระดูกกระดูกอะ ก็เลยมาเอาไอ้นี่ไปย่างกันวันนี้ ก็จะได้ไส้กรอกกับเนื้อติดกระดูกอะ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้ว เดี๋ยวมาตรวจดูรองเท้าอีกรอบหนึ่งชัดๆ นี่ จริงๆ อุปกรณ์กันหนาวเนาะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้ออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาก มีให้เลือกแบบเยอะมากจริงๆอะ่ะ แล้วแต่ใคร happy กับแบรนด์ไหนเนาะ แต่รู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยกับรองเท้าน่ะ มันใครหลาย ๆ คนเขาได้คอมเมนต์ว่าแบบมันดีมากอะ่ะ เนี่ย ซึ่งราคาเต็มนะ ราคาออกจากช็อปเนี่ยเกือบเกือบ200นะ200หมายถึง200ยูโรประมาณ170 180อ่ะแล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่เนาะโดยประมาณถ้าเป็นบาทไทยก็อาจจะประมาณสัก6,000กว่าไหม6,000กว่าบาทหรือ7,000แล้วแต่ประมาณเนี้ยแล้วแต่ค่าเงินเนาะซึ่งมันดีมากมันเป็นสองชั้นนะคะมันเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหนังแท้ ตรงนี้เป็นหนังแท้แล้วก็มันจะมีแยกแบบนี้ค่ะ นี่ ซึ่งมันจะทำให้อุ่นมาก คือมันมีช่องอากาศตรงเนี้ยรองเท้าจะทำให้รองเท้าอุ่นมากๆ เนี่ยค่ะ ล่างก็แบบนี้เหมาะกับหน้าหิมะเลย กันน้ำด้วย ทุกๆปีอ่ะจูจะแบบกังวลมากเวลาลูกกลับมาบ้านแล้วถุงเท้าลูกเปียก จะแบบเครียดและเวลาถุงเท้าลูกเปียก <laughs> ทีนี้ก็จะหายกังวลไปเยอะว่าโอเค นี่ กันน้ำอย่างดี ถุงเท้าลูกจะไม่เปียกแล้ว ด้วยสภาพจูว่าน่าจะ 80%ได้ จากราคาเต็มประมาณ100 180 190เนาะแล้วแต่ร้าน แต่จูซื้อได้ในราคา 40 ยูโร ถือว่าคุ้มมาก จู happy มาก <laughs> ใส่ปีเดียวคือแบบใส่ปี 2 ปีได้เพราะว่าจูซื้อค่อนข้างไซส์ใหญ่ ข้างนอกมันดูแบบดูใหญ่นะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสองชั้นข้างในอะค่ะ แบบเนี้ยมันเลยดูใหญ่ ข้างนอกมันเลยดูใหญ่ แต่ทีเคลองใส่ดูแล้วเมื่อกี้นางก็ happy สีนี่ก็ต้องถามนางก่อนนะ เพราะว่าถ้าเป็นสีอะไรแบบสีอ่อนหรืออะไรพวกนี้สีชมพูหรือสีเขียวหรือสีแดงหรือสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ดำแดงเนี่ยจะต้องถามนางก่อน อันนี้นางก็บอกว่าโอเคได้ก็เลยโอเค ก็เลยไปซื้อ เดี๋ยวนี้จะซื้ออะไรตัดสินใจเองทุกอย่างเนี่ยไม่ได้แล้ว เริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มจะต้องแบบมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภารกิจวันนี้ก็ happy กับรองเท้าคู่นี้ <laughs> ที่จะย่างวันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ มีแค่นี้แหละ ดอกไม้จาก เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนาะสวยมาก ตอนนี้สภาพ เป็นแบบนี้ ไม่มีดอกแล้วว่าน้อยละ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นเนาะ พออากาศเริ่มเย็นก็ ดอกไม้อะไรต่างๆก็เริ่มจะไม่งามละ มาดูพริกจูมั่ง นี่คือพริกจูนะเนี่ย ปลูกเองปลูกจากแบบเม็ดมันเลยอะ่ะ คือบ้านอื่นอะอาจจะปลูกพริกแบบ เพื่อหวังผลเนาะ แต่จูปลูกพริกแบบ เพื่อหวังชมใบ <laughs> นี่ คือ จะเข้าหน้าหนาวแล้วยังไม่มีดอกเลยอะแต่ใบงามมาก ปลูกชมใบค่ะ <laughs> ปลอบใจตัวเอง <laughs> นี่อีกนี่ก็พริก ยังไม่มีอันไหนที่แบบออกดอกเลยอะ ดอกไม้ตรงนี้ งามอยู่นะ นางขึ้นกันเองอะ เอามาดูสะระแหน่มั่ง สภาพสะระแหน่นะตอนนี้ คือ มันแก่เนาะดอกเต็มเลยอะ เนี่ย คือตรงเนี้ยเก็บบ่อย สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> สะระแหน่ส่วนสลัด ก็คือเกือบจะตายหมดแล้วสลัด <laughs> อากาศเริ่มเย็นเนาะ ก็เลย เริ่มตายกันหมดแล้ว เนี่ยสวนเล็กๆหลังบ้าน <laughs> นี่ปลูกชมใบค่ะ อ่ะ ตอนนี้จูก็ใส่ เนื้อชิ้นใหญ่ไปแล้ว ป้าแกบอกว่าให้ใส่ไปทั้งชิ้นก่อน แล้วก็ให้มันเกือบเกือบสุกอ่ะ ค่อยตัดแยกชิ้น ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆ มานั่งรับลมรับลมหรือเปล่า <laughs> แม้มีแสงแดดนะวันนี้ แต่ว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นเนาะ อยู่ข้างนอกก็จะประมาณสัก10กว่าองศานิดๆแล้ว เมื่อตอนเช้าจูแวะไปเอารองเท้าให้ทีเคละ ระหว่างที่รอย่างเนื้อ จูก็ใส่เนื้อเข้าไปในเครื่องกริลเลย เครื่องย่างแล้ว ระหว่างที่รอย่างเนื้อก็มานั่งคุยกันนิดนึง อย่างที่จุเกริ่นไว้ว่าคุณสมบัติเด่นๆของคนฟินเลยนะ ที่จุแบบรู้สึกหรือว่าหลายๆคนรู้สึกได้ชัดเจนเลยก็คือว่าความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นคุณสมบัติโดดเด่นจุว่า อันดับต้นๆของคนฟินน่ะ คือคนฟินน่ะ คือถ้าเขามีการพูดคุยตกลงกัน หรือยืนยัน confirm อะไรสักอย่างแล้วเนี่ย คือทุกอย่างคือเขาจะมีความเชื่อมั่นเชื่อถือกันมากในเรื่องนี้ จุ้มเนี่ยมีเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยที่เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของคนฟินแบบบางทีแบบ เหลือเชื่ออย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมที่ตอนเช้าที่จูไปซื้อรองเท้าให้ทีเคเพราะว่า เด็กอ่ะมันยังไงอ่ะรองเท้าเปลี่ยนทุกปีอ่ะจูไม่ซื้อใหม่นะคะจูจะชอบซื้ออะไรที่เหมาะสมที่จะซื้อเป็นมือสองจูก็ซื้ออะไรเงี้ยซึ่งคุณภาพดีแล้วก็ราคาแบบ ต่ำมากอะไรเงี้ยค่ะก็คือใส่แค่ช่วง talvi คือช่วงหน้าหนาวปีเดียวก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยใช่ไหม หลายๆครั้งเลยนะที่จูแบบซื้อของอย่างเงี้ยแล้ว เจ้าของสินค้าเนี่ยเขามีธุระที่ไม่ได้อยู่บ้าน เวลาเราว่างไม่ตรงกันใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันเอาสินค้าเนี่ยวางไว้หน้าบ้านตรงนี้นะแล้วเธอเนี่ยเอาตังใส่ไว้ในอุปกรณ์ตรงนี้หรือไว้ตรงนี้ให้ฉันอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าให้เราทำการซื้อขายเองโดยตัวเอง <laughs> ไปถึงก็คือเอาสินค้าแล้วก็เอาเงินไว้ตามที่เขาบอกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขาดูหรืออัดวิดีโอแล้วส่งให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยคือแค่นั้นหลายครั้งมากอย่างเมื่อเช้าก็เหมือนกันอย่างที่จู ถ่ายให้ดู แล้วเหตุการณ์ต่อมานะมีครั้งหนึ่งที่จูกับป๊าน่ะไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นหน้าตาประมาณอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เครื่องนี้นะ คือวันนั้นเราซื้อมาแล้ว พอดีว่าพอมาใช้งานเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานจุเราก็เลยจะเอาไปคืนการเอาไปคืน ก็ต้องใส่อุปกรณ์ทุกอย่างที่มาพร้อมกับสินค้าเนี่ยกลับเข้าไปในกล่องเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปคืนเขา เมื่อเราไปถึงร้านเจ้าหน้าที่เขาก็โอเครับคืนแล้วเขาก็ถามทางป้าว่า อ่ะต่อ <laughs> เมื่อกี้จูลุกไปดูหมูนิดนึงพอดีมันมีเสียงสู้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 ก็เลยลุกไปตรวจเช็คนิดนึงว่า มันไหม้หมดหรือยัง <laughs> ยังค่ะยังทีนี้ต่อถึงไหนแล้วอะก็คือเมื่อเอาเครื่องดูดฝุ่นไปคืนเขาใช่ไหมเจ้าหน้าที่เขาก็รับคืนแล้วเขาก็ถามป้าว่าคุณใส่ทุกอย่างเข้ามาในกล่องแล้วใช่ไหมก็หมายถึงอาจจะต้องทั้งชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนคู่มืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่คุณใส่เข้ามาข้างในกล่องหมดแล้วใช่ไหม แล้วป้าก็บอกว่าใช่ใส่หมดแล้วคือแค่นั้นทุกอย่างจบเลยเขาเอาของไปเก็บแล้วก็ทำการคืนเงินให้โดยที่เขาอะไม่เปิดกล่องเช็คเลยว่าของครบตามที่ลูกค้าบอกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อถือซึ่งกันและกันของคนฟินอย่างหนึ่งแต่ที่ทำให้จูอะเซอร์ไพรส์หนักมาก คือว่า ตอนที่เราไปซื้อรถคันเล็กใช่ไหม ประมาณเมื่อสัก 3 เดือนที่แล้วใช่ปะ เพราะว่าจู้จะเริ่มทำงานแล้วก็ต้องใช้รถคันเล็กในการขับไปทำงานอะไรเงี้ย มันจะประหยัดน้ำมันมากกว่าอะไรเงี้ย การซื้อรถน่ะ โอเค ทุกคนก็รู้อยู่แล้วราคารถน่ะมันไม่ใช่ 200-300 400 500 อะไรเงี้ย อันนี้จู้หมายถึงหน่วยเป็นยูโรนะ ราคามันก็คือมันก็หลายหลายพันยูโรอยู่ใช่ไหม อย่างเช่นสมมุติถ้าประมาณ 5,000 ยูโร โดยประมาณมันก็เกือบเกือบ 200,000 ใช่ไหม ถ้า 6,000 มันก็อาจจะประมาณสัก อาจจะ 200,000 หรือ 200,000 กว่าแล้วแต่ค่าเงินเนาะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆว่า โอเค มันก็อยู่ในเกณฑ์แบบ หลายพันยูโรอยู่เงี้ย แต่ในการซื้อขายรถน่ะ จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องการซื้ออะไรถ้าไม่เกี่ยวกับจูนะจูจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ทีนี้เผอิญว่าวันนั้นน่ะมันเป็นการซื้อที่เราจะต้องเซ็นเอกสารรับรถไง ก็คือแบบ ซื้อว่าเป็นรถของเราอย่างงี้ใช่ไหม เราจะต้องเซ็นเอกสาร เราก็เลยได้เข้าไปอยู่ข้างในด้วยอะไรเงี้ย เราพูดถึงเฉพาะในเคสนี้ คือแกจ่ายเงินสด แล้วคนรับเงินน่ะ เขาถามป๊าว่า อันนี้คือมียอดรถอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็ถามป๊าว่า ยอดเงินก้อนเนี้ยคือจำนวนเท่านี้ใช่ไหม เขาถาม แล้วป๊าบอกว่าใช่จำนวนเท่านี้ แล้วเขาเก็บเงินก้อนนั้นน่ะใส่ในเก๊ะเรียบร้อย โดยการไม่นับทวนซ้ำเลยว่าจำนวนกี่พันตามที่เราบอกหรือเปล่า นี่เป็นความเชื่อถือซึ่งกันและกันที่ทำให้จูแบบ อ๋อเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ เบอร์นี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย โดยพื้นฐานคนฟินโดย original เนาะ พื้นฐานจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่มีความเชื่อถือซึ่งกันและกันสูงมาก อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่จูเล่าให้ฟังที่แบบจูเองก็อึ้งว่าแบบ เบอร์นี้เลย โอ้ยเพื่อนๆ จูอะดูผิด จูนึกว่ามันชิ้นแค่นี้ แต่พอจูพลิกนะ คือมันพับอยู่ข้างใน เนี่ย พอกางออกมาแล้วมันชิ้นใหญ่มากแทบจะล้นเลยอะ ตอนนี้จูใส่ไส้กรอกเพิ่มเข้าไปแล้ว ตอนนี้ป้ากำลังจะตัด ตอนนี้จูก็ตัดแบ่งชิ้นแล้วเรียบร้อย โอ้ นี่ เยอะมากเลยทีนี้ ทุกคนเนื้อย่างจูสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมอ่ะ น่ากินเนาะ โอ้ นี่ อย่างนี้เลย ใครชอบแทะกระดูกเหมือนจูมั่ง มากินด้วยกันค่ะทุกคน จูขอบคุณมากนะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ตอนนี้ได้เวลาทานข้าวเที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวจูทานเผื่อนะ นี่ไส้กรอก แล้วก็ หมู หมูกระดูก ภาษาไทยเรียกว่าอะไรซี่โครงหมูเหรอ ลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย